วิธีวัดช็อตไม่ช็อตเนี่ยมิเตอร์เข็มก็ช่วยได้เยอะดูง่ายกว่า หาที่มัน zero โอห์มดีๆหน่อยเนี่ยแล้วยิ่งมีไฟแสดงอย่างเงี้ยมันจะสังเกตง่ายว่าถ้าช็อตก็คือขึ้นอย่างนี้ <coughs> อุปกรณ์5ตัวนี้กับ6ตัวนี้เนี่ย จริงๆเราไม่ต้องไปวัดถึงขนาดว่ามัน leak อยู่กี่โอห์มกี่อะไรขนาดนั้นเราเช็คแค่ว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตเท่านั้นเองคือถ้าวัดไดโอด
แค่ช็อตไม่ช็อต
bridge ไปดูหลักเอาว่าจะวัดยังไงนะคือถ้าวัดแล้วอุปกรณ์มันช็อตกันขนาดนี้ ไม่ต้องแม้กระทั่งจะเอาเสียบไปเพื่อจะลองดูว่ามันทำงานไหม
ช็อตอยู่นะ
มันคือบึ้บแน่นอนนะ อุปกรณ์ตรงนี้ถ้าช็อต แน่นอน circuit ตัดเนี่ยนะครับปกติอ่านเนี่ยสาธิตไว้ด้วยอย่างเงี้ยวัดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ต้องกลับมันเป็นไดโอด อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่เสีย ถ้าวัดด้านนี้แล้วขึ้นเนี่ยเสีย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เสีย กลับอย่างนี้ขึ้นต้องขึ้น เงี้ยสองตัววัดเหมือนกันอันนี้ก็ไดโอดนี่วัดสองขาต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง แล้วถ้ามันขึ้นนิดนึงแต่มิเตอร์ดีๆมันจะไม่ขึ้นนะดูดิเนี่ยมิเตอร์มันใหม่เนี่ย ไอมิเตอร์ผ่านสงครามโลกมาแล้วบางทีวัดอย่างนี้อาจจะ ขึ้นนิดนึง
อ๋อถ้าไม่ขึ้นเหรอ
ให้นึกไว้เสมอว่าจริงๆไอ้ขานี้ถ้าถอดมาวัดมันก็วัดไม่ขึ้นนะอย่าลืมว่านี่เราวัดบนวงจร
เป็นไดโอ ในวงจรนะ
พอวัดวงจรปุ๊บมันจะมีตรงนู้นเชื่อมถึงกันอยู่อะไรอยู่เยอะแยะเพราะงั้นเราเอาแค่ง่ายๆอย่างตัวเนี้ยเราเรียกว่า
ครับ
ซีเนอร์เหรอ
IGBT
อ๋อ
ครับ
พี่บอลเทพเดี๋ยวเข้ามาทำไม
นะ IGBT เนี่ยเราวัดแค่ว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตวัดเสียไม่เสียจริงๆต้องถอดออกมาวัดเท่านั้น วัดบนวงจรไม่ได้ถ้าจะเอาเสียไม่เสียแต่เนี้ยถ้าวัดปุ๊บแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยวัดเลยกับ ขา gate จะเป็นตัว G นะเรายึดขา gate มันจะไม่ไปช็อตถึงใครทั้งนั้น
เกตเตรียม
อย่างเงี้ย
อืม
ซอสไง
เนี่ยวัดง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ย ตั้ง R คนหนึ่งอยู่
ครับ
เนี่ย ง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผมฟันธงได้เลยบอร์ดนี้ใส่ไปไม่มีระเบิดแน่นอนแต่มันจะทำงานไม่ทำงานอีกเรื่องหนึ่ง นะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็น MOSFET เหมือนกันมันจะมีคำว่า G อยู่ตัวหนึ่ง
จิ้มจีเป็นหลัก
มีเดนมีช็อตเนี่ยจิ้มดูแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย
เกตเตรียมซอส
ไอ้คือจิ้มถ้าไม่ขึ้นก็โอเค
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
เอา G ไปหลักก่อนคือสายไอ้ขา G เนี่ยมันจะต้องไม่ไปช็อต
กับขาไหน
zero โอห์มอย่างเงี้ยกับใครเขา
อืม
กับทั้งสองด้านอ่ะ
จีนเป็นขาเกต
แต่ถ้าพอ
G ไปช็อตถึงใครเมื่อไหร่อย่างงี้ปุ๊บเรียบร้อยครับ
ไอ้ตัวนั้นเสียใช่ไหม
ขาทิก
แน่จำไว้แต่ถ้าจะเอาผลว่าเสียไม่เสีย leak ไม่ leak ต้องถอดออกมาวัดทั้งหมด ซึ่งวิธีการวัดมี